การมีเป้าหมายเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ที่สำคัญไปกว่าการมีเป้าหมาย นั่นก็คือการโฟกัสตัวเองให้อยู่กับเป้าหมายให้ได้ตลอดเวลา คนส่วนใหญ่ในบางครั้งบางคราก็จะเผลอละสายตาไปจากเป้าหมาย ตัวอย่างเช่น คุณจะเดินทางไปเชียงใหม่ คุณกำหนดวันเวลาที่จะออกเดินทาง และกำหนดวันเวลาที่จะไปถึง สมมุติว่าคุณจะใช้เวลาหนึ่งวันที่จะเดินทางไปถึงเชียงใหม่ ในระหว่างทาง คุณก็อาจจะเจอกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม น้ำตก ภูเขา ดอกไม้ บรรยากาศ สิ่งเหล่านั้นมันอาจจะดึงให้เราเพลิดเพลินและลืมโฟกัส ว่าเราจะต้องไปถึงเชียงใหม่ให้ได้ภายในหนึ่งวัน ตามกำหนด นั่นเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆ ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ทำให้คนส่วนใหญ่ที่แม้จะมีเป้าหมาย แต่ก็ไม่สามารถไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองต้องการได้ วิธีเดียวที่จะทำให้คุณโฟกัสอยู่กับมันได้ นั่นก็คือการ self talk ตอกย้ำตัวเอง ด้วยการพูดกับตัวเองซ้ำๆ ฟังซ้ำๆ ตอกย้ำในสิ่งที่เราต้องการ หรือเป้าหมายของเราแบบซ้ำๆ ทุกวัน อย่างน้อยคุณจะต้องทำติดต่อกันไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด วัน เก็ตไหมคะ ใครเก็ตพิมพ์เก็ตมาค่ะ การทำซ้ำๆมากกว่า ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไป ก็จะเปลี่ยนตัวคุณเป็นคนคนใหม่ นิสัยใหม่ ตัวตนใหม่ ที่มีวินัยด้านความคิด และมีวินัยกับเป้าหมายของคุณมากขึ้น ตราบใดที่คุณไม่ละสายตาจากเป้าหมาย คุณถึงเส้นชัยแน่นอนค่ะ